อาคารพาณิชย์ ติดกับถนนเส้นหลัก นะครับ เป็นเส้นระหว่างถนนมะลิวัลย์จะไปบึงหนองโคตร ห่างจากถนนมะลิวัลย์แค่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้น แล้วก็ยิงตรงไปเลยนะครับ ไปถึงบึงหนองโคตรนะครับ ตรงนี้จะหาบึงหนองโคตรแค่ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับยิงตรงไปแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดถนนสองด้านนะครับ ถนนเข้าซอยด้วย จอดรถตรงนี้ได้ครับ จอดรถ ด้านด้านข้างนี้ได้เลย นะครับ เพราะว่าเขาก็จอดกันนะครับ เห็นไหมครับ เขาจอดกันเวลาที่มาธุระปะปังอะไรแบบนี้นะครับ นะครับ ติดถนนสองด้านนะครับ เนื้อที่ ยี่สิบจุดห้า วา จำนวน สาม ชั้นบวกอีก หนึ่ง ชั้นลอย นะครับ เหมาะทำเป็นโฮมออฟฟิศนะครับ ปลอดโปร่งโล่งสบายดีนะครับ เพราะว่าข้างล่างก็จะเป็นกระจกนะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ นี่ครับชั้นลอยด้านบนนะครับ ก็ทำเป็น ทะลุ กันเลยนะครับ มองเห็น ข้างล่างนี้ก็จะมีห้องครัวนะครับ แล้วก็ห้องน้ำสองห้อง ดูเล็กนะครับ ข้างนอกแต่ข้างในเข้ามาดูแล้วดูแบบ กว้างดีโล่งดีนะครับ ห้องน้ำข้างล่างก็จะแบ่งเป็นชายหญิงนะครับ นี่ก็มีห้องเก็บของด้วยนะครับ ข้างล่าง ต่อไปก็จะเป็นชั้นลอยนะครับ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือ จะเป็นส่วนที่ เป็นที่นั่งพัก หรือทำเป็น ออฟฟิศ ก็ได้นะครับ ทำเป็น ร้านกาแฟก็ได้ครับ นะครับ มองเห็นข้างล่างด้วยนะครับ ดูโล่งสบายดีครับ แล้วก็ จะขึ้นไปที่ชั้นสองนะครับ บันได จะแคบนิดนึงนะครับ ตรงพื้นบันไดจะแคบนิดนึงอ่าตรงนี้ก็ข้างล่างนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ตรงนี้ ดูไปก็เป็นโล่งครับ เพราะว่ามันจะมีกระจกอ่าตามผนังด้านด้านข้างนะครับ นะครับ บันไดตรงนี้ครับ มันจะแคบนิดนึง แต่ว่าถ้าเรามาแล้วก็สามารถที่จะ ปรับปรุงใหม่ได้นะครับ บันได นี่ครับก็จะเป็นห้องโล่งครับ ห้องโล่งๆครับ ก็เป็นกระจกนะครับ ซะส่วนใหญ่นะครับ ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ แล้วก็จะเป็นระเบียง มองไปฝั่งขวามือตรงนี้ก็จะเป็นถนนมะลิวัลย์นะครับที่บอกว่าห่างประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร แล้วก็ ซ้ายมือครับตรงไปครับตรงอย่างเดียวเลยนะครับไม่เกินห้าร้อยเมตรก็จะถึง บึงหนองโคตรนะครับเดินทางสะดวกครับเดินทางสะดวกแล้วก็จะอยู่ห่างจากมหาลัยขอนแก่นประตูมหาลัยขอนแก่นนี่ประมาณไม่เกินสองกิโลนะครับเข้าไป ต่อไปจะเป็นชั้น สามครับก่อนชั้นสามก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี้จะมีทุกห้องนะครับอาจจะมีจะมีทุกทุกชั้นนะครับผมห้องน้ำ นะครับ ชั้นสามก็จะเป็น อ่านี่ครับขึ้นไปวนไปแบบนี้นะครับ ข้างบนนี้ครับก็จะมีโอเคก็จะมี แท้งน้ำนะครับปั๊มน้ำแล้วก็ ห้องน้ำนะครับแล้วก็จะมีห้องนอนอยู่สองห้องนะครับ นี่เป็นห้องแรก แล้วก็ห้องที่สองครับ มีแอร์ให้สามตัวนะครับแล้วก็ built-in นะครับเราก็แถมให้นะครับ เนื้อที่นะครับ ยี่สิบจุดห้า ตารางวานะครับ อยู่ถนนเส้นหลักตัดระหว่างมะลิวัลย์ไปบึงหนองโคตรนะครับ ห่างจากมหาลัยขอนแก่นประตูมหาลัยขอนแก่นนี้ประมาณไม่เกินสองกิโลเมตรนะครับห่างถนนมะลิวัลย์ประมาณ สองร้อยห้าสิบเมตรนะครับบึงหนองโคตรประมาณห้าร้อยเมตรนะครับราคา ตั้งไว้ที่ สามจุด ห้าห้า ล้านนะครับ ราคาอาจจะไม่ขึ้นมาลงได้นะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ข้างล่างนะครับผมนี้ก็จะเป็นวิวนะครับ จะเห็น จุดแดงๆนี้คือตึกอยู่นะครับจุดแดงๆ